สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะอยู่กันที่วิสาหกิจชุมชนข้าวเม่าแปรรูปหอมทองแม่น้อยนะคะ อยู่ที่อำเภอปากคาดจังหวัดบึงกาฬนะคะ เป็นผลิตภัณฑ์โอท็อปนะคะ วันนี้เราจะมาชมผลิตภัณฑ์ใหม่นะคะ ที่คุณแม่เพิ่งคิดนะคะ เพิ่งคิดได้เลย เดี๋ยวเราจะมากันมาชมกันนะคะ นี่ก็ใส่ใส่ชุดก่อนเนาะเพื่ออนามัยนะคะ นี่เป็นวัตถุดิบค่ะ ขั้นตอนแรกคุณแม่ก็จะผสมธัญพืชกับข้าวเม่านะคะ เข้าด้วยกัน แล้วก็คลุกน้องนะคะ ให้เข้าเข้ากันค่ะ นี่ มีมีแต่ธัญพืชที่แบบมีประโยชน์ทั้งนั้นเลยค่ะ หลังจากนั้นตั้งไฟนะคะ ตั้งไฟให้กะทิเดือดนิดนึงนะคะ น้ำตาลมะพร้าวลงไปนะคะ เคี่ยวนะคะ เคี่ยวเคี่ยวเคี่ยวจนน้องหอมนะคะ ละลายแล้วก็เดือดเล็กน้อยนะคะ ตัวนี้เป็นผลิตภัณฑ์ใหม่นะคะ ที่คุณแม่เพิ่งคิดเลย <laughs> คุณแม่บอกว่ายังไม่มีชื่อนะคะ เดี๋ยวร่วมกันตั้งชื่อกันได้นะคะ นี่หลังจากที่เราเคี่ยวกะทิได้สักพักหนึ่งนะคะ แล้วก็ใส่ตัวนี้ค่ะ ใส่ใส่มิ้นเรียกว่าแบะแชร์นะคะ จะทำให้ตัวข้าวเม่านี่เกาะตัวกันเป็นก้อนนะคะ จากนั้นก็เทใส่พิมพ์ค่ะ เทใส่พิมพ์แล้วก็ เขี่ยเขี่ยน้องนะคะ ให้อยู่ในพิมพ์ จะบอกว่าตอนนี้คือร้อนมากนะคะ เพราะน้องเพิ่งออกจากเตามานะคะ เขี่ยเขี่ยเขี่ยน้องให้สม่ำเสมอกันนะคะ แล้วก็ใช้ที่นวดแป้งค่ะ กึ่งกึ่งกึ่งน้องนะคะ ให้น้องเสมอเข้ากับพิมพ์ค่ะ นี่จากนั้นก็ ทำการตัดค่ะ ให้น้องเป็นชิ้นเล็กๆ เห็นไม้ไหมคะ คุณแม่เป็นคนทำไม้เองนะคะ ไม้วัดอุปกรณ์ตัดอะไรเงี้ย คุณแม่เป็นคนแบบคิดค้นเองนะคะ อยู่แบบว่างๆช่วงโควิดนะคะ คุณแม่ก็คิดเมนูใหม่ขึ้นมาได้นะคะ แล้วก็ตัดนะคะ พอตัดเสร็จแล้วเราก็เอาน้องนะคะ เข้าเตาค่ะ ตอนนี้คือการวอร์มเตาก่อนนะคะ ให้เตามันร้อน เราจะทำการอบน้องนะคะ ประมาณ เอ่อ ยี่สิบนะคะ ถึง ยี่สิบห้า นาทีนะคะ ให้น้องกรอบนะคะนี่ นี่อันนี้เสร็จแล้วนะคะ เอาน้องออกมาจากเตาค่ะ ตอนนี้คือยังกินไม่ได้นะคะ น้องยังร้อนอยู่นะคะ ต้องรอให้น้องแบบเย็นตัวสักพักหนึ่งนะคะ น้องก็จะแบบแข็งนิดนึงอะค่ะ จะแบบกรอบ กรอบนะคะ แล้วก็ อร่อยค่ะ มีลูกเกดนะคะ มีคอนเฟก มี ต่างๆ พอเสร็จแล้วนะคะ คุณแม่ก็จะ แพ็คใส่กล่องนะคะ ทีละชิ้น แพ็คใส่กล่อง แล้วก็ติดสติกเกอร์ค่ะ ตอนนี้พร้อมขายแล้วค่ะ นี่ จะบอกว่าหอมไปทั้งบ้านเลยค่ะ แล้วก็อร่อยมากนะคะ อย่าลืมมาอุดหนุนกันนะคะ แล้วก็ร่วมตั้งชื่อเมนูให้คุณแม่นะคะ ที่ร้านของคุณแม่นะคะ ก็จะมีเมนูอีกมากมายนะคะ เป็นข้าวเม่า เป็นข้าวพองนะคะ มากกว่าเจ็ดอย่างนะคะ นี่ หรือว่าใครจะอยากได้เป็นของฝาก คุณแม่ก็มีบริการแพ็คนะคะ เป็น กล่องกระเช้าเป็นของฝากนะคะ เดี๋ยวมาอุดหนุนคุณแม่กันนะคะ
จ้าสวัสดีค่ะดิฉันนางน้อยจอมทิพย์ค่ะ จากกลุ่มข้าวเม่าแปรรูปหอมทองค่ะ คือข้าวเม่าแม่น้อยเฮ็ดมาตั้งแต่โดนเราเป็นภูมิปัญญาภูมิปัญญาของเฮาทำมาสู่ลูกสู่หลานแล้ว คือโรงเรือนของเราคือได้มาตรฐาน โรงงานใน จี เอ็ม พี ได้รับรองของจากสาธารณสุข หรือเขาไปสั่งในในที่ที่เพจข้าวเม่าแม่น้อย หรือจะเป็นเบอร์โทรก็ได้ ได้ตลอดทั้งทั้งสองทางจะสั่งซื้อข้าวเม่า ได้ค่ะ